ยุคแสนสำราญการ์ตูนบัญชาคามิน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์
ค่ะก็ได้เห็นภาพข่าวแล้วนะคะที่มีการเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปน่าจะพูดคุยกันด้วยรับประทานอาหารเที่ยงด้วยนะมื้อเที่ยงค่ะแต่ว่าเนี่ยเบื้องหลังดูซิก่อนที่จะมีภาพที่นั่งคุยกันบนโต๊ะเหมือนเหมือนคุยกันด้วยดีนะแต่ว่าเบื้องหลังค่ะหลายคนก็ตีความมองออกแล้วมันต้องมีการขัดแย้งกันบ้างการ์ตูนยุคแสนสำราญค่ะตีความแบบนี้เลยนะช่องซ้ายค่ะตีกันนัวเลยค่ะจานกระเจิงเลยนะเปลือกเอ่อนู่นนี่นั่นกล่องทิชชู่กระจายเลยนะทะเลาะกันก่อนแต่พอนักข่าวเปิดประตูพังเข้าไปหยุดหยุดหยุดนักข่าวมานักข่าวมาอ่ะปุ๊บต่างคนต่างเข้ามุมโต๊ะตัวเองนะคะแล้วก็ทำเหมือนอ่ะคุยกันพูดคุยกันแสงแฟลชจากกล้องก็ถ่ายไปก็ได้ภาพออกมาตามหน้าข่าวที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีการปรึกษาหารือกันนะคะระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วยแล้วก็เป็น
ครับ อืม
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยภาพนี้นะ
อันนี้ก็เหตุการณ์จริง
เหตุการณ์จริงแต่ว่าเบื้องหลัง
อ่าส่วนการ์ตูนซึ่งคาดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์นี้
ค่ะ
หยุดนักข่าวมาตอนแรกกำลังตีกัน
ใช่
นะจานข้าวนี่กระจุยกระเจิงเลย นะ
แล้วดูนะสังเกตในการ์ตูนเมื่อสักครู่กล่องกระดาษทิชชู่สีฟ้าค่ะนี่ภาพการ์ตูนแล้วก็ภาพจริงก็มีด้วยนะเอาเปรียบเทียบกันหน่อย
เออ เหรอ
ภาพจริงเมื่อสักครู่นี้
เออเก็บรายละเอียดมากใช่ไหม
สังเกตนะเก็บรายละเอียดมากค่ะนะเนี่ยเห็นไหม
ไหนนะทิชชู่สีฟ้าอ๋อ
สีฟ้าบนโต๊ะ
เออนะ
ไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเก็บรายละเอียดค่ะสำหรับบัญชาคามินนะคะยุคแสนสำราญค่ะ
อ่าพอนักข่าวมาปุ๊บนะเรียบร้อยแฟลช
อืม ค่ะ
ถ่ายรูป <laughs> อันนี้การ์ตูนยุคแสนสำราญนะ
ค่ะต่อที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะหนึ่งช่องการ์ตูนนี่ทุกการเคลื่อนไหวทุกการ movement ของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะมันจะต้องมีการจัดวางสินะทุกสเต็ปทุกย่างก้าวทุกคำพูด เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเนี่ยมันเป็นเพื่อไทยเผาไทยการแสดงแน่เลยแล้วถ้าเป็นการแสดงใครเราเป็นผู้กำกับนี่เก้าอี้ใหญ่สุดค่ะผู้กำกับนะหน้าเหลี่ยมค่ะใส่ยูนิฟอร์มนักโทษอยู่ด้านหลังเก้าอี้เขียนคำว่าเผาไทยการแสดงนะสั่งผู้กำกับอีกทีหนึ่งคนที่สั่งนะเวลา action เวลา cut เนี่ยกลับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะหน้าเหลี่ยมเหมือนกันหัวหน้าพรรคเก้าอี้เธอเขียนแบบนี้นะเธอเป็นคนบอกค่ะบอกว่า action อ่ะเริ่มได้สั่งใครนู่นค่ะแล้วดูเก้าอี้นะเหมือนกับเก้าอี้ตำแหน่งนายกนั่นแหละค่ะนะแล้วผู้ชายคนนั้นที่นั่งอยู่ก็รอฟังคำสั่งด้านล่างบอกว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ครับ
แนวหน้าการ์ตูน
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นี่คือชื่อนโยบายของรัฐบาลนะ
ค่ะของกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยอันนี้ต้องยังยังไม่ปรากฏ
อือฮะ
แต่มีแต่คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ชุดใหญ่ที่ประชุมเมื่อวานนี้
ใช่
ตกลงผู้กำกับเนี่ย เอ่อเป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิง
แต่ว่าตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
นะซึ่งยังไม่ได้เลือกนะแต่ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบเอกฉันท์แล้วในพรรคอะนะ
ค่ะดูจากการเปิดตัวเมื่อวานนี้นะ
แล้วก็คนที่นั่งอยู่ข้างหลังผู้กำกับอีกทีนึงเผาไทยการแสดง
ค่ะ
นะ ใส่ชุดนักโทษยกนิ้วโป้งให้อันนี้เรียกว่าอะไรกองเชียร์
ควบคุม ควบคุมผู้กำกับอีกทีนึง
<laughs> แต่คนที่นั่งเก้าอี้เหมือนเป็นเก้าอี้นายกเนี่ยนั่งหน้า
หลายขั้นตอน
หน้านิ่งอยู่
เออ
เอออันนี้แนวหน้าการ์ตูนนะโดยพจน์
ค่ะ ค่ะ พอพูดถึงหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ก็มีในโลกออนไลน์เขาแซวนะพี่ขอแวะนิดนึงนะ หลายคนบอก เอ๊ะ จะเอาอะไรอ่ะ เป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของครอบครัว ชุดนักเรียนไง หลายครอบครัวมีชุดนักเรียนก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
คือคือนโยบายนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการให้รายละเอียดไงมันก็เลยดู
ก็เลยบอกว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ดูงงๆอยู่นะ
เออ
คือถ้าเราไปฟังนิยามของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
คนที่รู้จริงอย่างดรเสรีวงษ์มณฑาเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของนะ
อืม
มันไม่ใช่สิ่งของแต่ซอฟต์พาวเวอร์มันคือกระบวนการ ในการสื่อสารนะ เพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าแล้วก็บริหารจัดการในเชิงคุณค่าเพื่อให้คนเนี่ยรับรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงเรื่องราวถึงความพิเศษของสิ่งนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เมื่อมันไม่ใช่สิ่งของแล้วบอกว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ มันไม่ใช่การไปค้นหามรดกเจ้าคุณปู่นะ แต่มันคือ มันคืออะไรอันนี้คือนโยบายรัฐบาลไง
ตีโจทย์ยังไม่ออกเลย
แต่เรื่องอื่นเนี่ยพอเข้าใจได้นะ
อือฮะ
นะกี่เอฟบ้างละซอฟต์พาวเวอร์เอามาต่อยอดใช่ไหม
อือฮะ ใช่
ว่ามันมีรูปธรรมจับต้องได้ไงเช่นหนังมาถ่ายทำบ้านเราแล้วฉากในบ้านเราถูกเผยแพร่ออกไปอย่างล่าสุดนี้ก็มีเรื่องหนึ่งเห็นไหม
อืม อืม ใช่
ถ่ายฉากที่สังขะด้วยอะไรต่อมีอะไรด้วยแต่ละปีเนี่ยมาถ่ายเนี่ยไม่ใช่ปีละเรื่องสองเรื่องนะปีละหลายร้อยเรื่องนะกองถ่ายอ่ะ
เอ่อหลายจังหวัดค่ะ นอกจากหนังก็มีโฆษณาอีกด้วย
โอ้ อ่าแล้วก็อย่างอื่นนะแฟชั่นเนี่ยอย่างที่ประชุมกันเนี่ยใช่ไหม
เออ ค่ะ
อ่าเรื่องอื่นๆท่องเที่ยวโอ้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอะ
เออ ค่ะ
อาหารผลไม้นะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงอะ
ค่ะ
แต่การจัดการเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันเละ
หรือแม้กระทั่งพูดถึงไฟท์
นะ
ไฟท์ได้ไหม
ไปมีมีมวยไง
การต่อสู้ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ตีกันอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ ไม่ใช่นะ นะคะ
เออ
อ้าว มาต่ออีกหนึ่งการ์ตูนกันบ้างค่ะ เป็นการ์ตูนชุดนะ เศรษฐกิจเศรษฐกวนค่ะ โดยเงาค่ะ นี่ เขาบอกว่าเนี่ยท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยนะ มีผู้ชายคนหนึ่งด้านหลังนู่นค่ะ พูดถึงนะ ท่านนายก นั่นนั่นน่ะ อาคารเทียบเครื่องบินรอง แซด วัน ของสุวรรณภูมิ ส่วนท่านนายกที่อยู่ด้านหน้ายกมือไหว้ค่ะ แล้วบอก อ๋อ มันเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของท่านทักษิณครับ ส่วนช่องต่อมา
อืม
ผู้ชายด้านหลังก็ยังพูดอีกค่ะ ท่านนายกนั่นน่ะ อุโมงค์ไว้เชื่อมต่อ แซด วัน กับสุวรรณภูมิ แต่ท่านนายกแผ่นเสียงตกร่องค่ะ พูดเหมือนเดิมเลยบอกว่า อ๋อ ก็เป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของท่านทักษิณครับ ส่วนด้านล่างนะคะท่านนายกนั่นน่ะ กองหนี้จำนำข้าว จี ทู จี เก๊ะ เป็นแสนแสนล้านเลยนะ ท่านนายกเหมือนเดิมค่ะ อ๋อ เป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของท่านทักษิณครับ <laughs> พูดจบ
<laughs> อุ๊บ
อุ๊บอุ๊ย
หลุดปาก
เออ พอท่องมาบทเดียวไงคะ
เออ ที่อย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมรับ
ใช่
ใช่ไหมเศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงานะคือประเด็นเรื่องอุโมงค์เนี่ย
ค่ะ
คุณเศรษฐาพูดจริง
อืม
ผมเห็นคลิปแล้ว
ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเดินระหว่างเดินบันไดลงบันไดเลื่อนนักข่าวก็ชวนคุย
อืม ที่ไปตรวจนั่นนะคะ
ท่านก็เลยคุยกันด้วย
ค่ะ
ว่าเนี่ยโอ้ย วิสัยทัศน์ท่านทักษิณทำไว้อุโมงค์เนี่ยขุดไว้ตั้งแต่ยุคโน้นนะจริงๆคืออะไรผมไปเช็คมาแล้ว
ค่ะ
อุโมงค์สนามบินสุวรรณภูมิท่านผู้ชมนึกภาพเรามีอาคารผู้โดยสารหลักอยู่หลังหนึ่ง
อืม
นะหลังเดียวนั่นแหละจนถึงปัจจุบันหลังหลักอะนะ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ยุคที่มีการ ก่อนก่อสร้างยุครัฐบาลชวนคือ
อืม
มีแผนแม่บทการพัฒนา
อืม
อนุมัติเริ่มก่อสร้าง
ค่ะ
นะ ยังไม่เสร็จ พอมาถึงยุคคุณทักษิณเร่งจนเสร็จต้องให้เครดิต
ค่ะ
แล้วมีการขุดอุโมงค์จริงไหมมี
อืม
ก็คือขุดอุโมงค์จากอาคารผู้โดยสารหลัก
ค่ะ
ไปทางอาคาร แซด วันนั่นแหละ
อา
เพราะมันอยู่ในแผนพัฒนาตั้งแต่ยุครัฐบาลชวนปีสามหกว่ามันจะมีอาคาร แซด วันอีกหลังหนึ่ง แต่ยุคคุณทักษิณมาเนี่ยให้ขุดอุโมงค์
ค่ะ
แต่ขุดไปไม่ถึงตัวอาคาร แซด วันหรอก
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ไม่ได้ใช้ ขุดไปก่อน
อ้าว แล้วมันเป็นวิสัยทัศน์กว้างไกลยังไง
ขุดไปก่อน เอ่ออาจจะเงินเหลือหรือเปล่าไม่รู้ขุดไปก่อน
เออ
นะแล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันถามว่าใช้ได้เลยไหมไม่ได้ต้องมีการดำเนินการเพิ่มเติม
แล้วก็ค้างไว้ อืม
นะนี่คือข้อเท็จจริงฮะ
ค่ะ
นะพูดความจริงก็ไม่ต้องโกรธกัน แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแผนแม่บทตั้งแต่ต้น อาคารผู้โดยสารหลัก
อืม
ต้องขยายฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกปีกสองข้าง
ค่ะ ใช่
เขาเตรียมมาตั้งแต่ต้นเขาจึงเป็นสวนไงเห็นไหมใครไปสุวรรณภูมิอ่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นมันจะเป็นสวนอยู่ฝั่งตะวันออกกับตะวันตกกับตะวันออกของอาคารหลัก ก็คือยกแค่กระถางต้นไม้ออกแล้วก็สร้าง
อืม
ส่วนต่อขยายอันนี้ก็ได้ผู้โดยสารอีกสิบห้าล้านต่อปีผู้โดยสารอีกสิบห้าล้านต่อปี
อืม
แล้วอาคาร แซด วันนะก็มีอุโมงค์มีรถวิ่งแล้วจากนั้นก็
เชื่อ
แซด ทู
ค่ะ
แล้วจากนั้นค่อยไปโน่นอีกฝั่งหนึ่ง อีกทิศหนึ่ง
ค่ะ
ฝั่งทิศเหนือนะก็จะเป็นอาคารหลักอีกหลังหนึ่ง
อืม
นั่นคือแผนแม่บท ของสนามบินสุวรรณภูมิที่มีมาตั้งแต่ต้น แต่ช่วงที่ผ่านมามีทะเลถลายบ้าง เช่นจะไปสร้างอาคารเทอร์มินอลตัดแปะ
เออ
อ่าแล้วก็ถูกคัดค้าน
ค่ะ
ก็เรานี่แหละที่ออกมาคัดค้านตอนนั้นว่าเฮ้ย มันเป็นการ อยู่ๆก็มาสร้างแบบนี้อยู่นอกแผนแม่บท
ค่ะ
นะเพื่อที่จะหวังเป็นพื้นที่การค้าเอาไปประมูลเอาพูดกันตรงๆ จนในสุดก็ถอยแล้ว ก็จะมาสร้างส่วนต่อขยายตะวันออกตะวันตกตามที่มีการท้วงติงซึ่งถูกต้องแล้วครับนะ นี่อันนี้ก็เป็นการเดินหน้าในหลายๆเรื่องที่กลับมาเข้ารูปเข้ารอยนะฮะ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องท้วงติงกัน
ค่ะ
ใช่ไหม ส่วนการ์ตูนอีกการ์ตูนหนึ่งเผาหัว
ค่ะ การ์ตูนออนไลน์นะคะ ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไอซ์แลนด์นะคะ นี่ก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าฝั่งไหนออกมาทำนะคะ ฝั่งไหนสนับสนุน ฝั่งไหนที่ไม่มีการประณามการกระทำแบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านซ้ายค่ะ เน่ เราคือสาวกลัทธิประชาธิปไตย ไอ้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 บูชาความเท่าเทียม เยี่ยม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  เห็นคนเป็นคน สามกีบนะ <laughs> สีส้มเลยนะอู้ชูประเด็นนี้ แต่พอเหตุการณ์ค่ะ ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเนี่ยสวไปไปไปออกไปจากร้านกูออกไปออกไปเลย
ครับ
ชี้หน้าด่า ไม่มีฝั่งส้มออกมาประณามการกระทำครั้งนี้เลย
มีออกมาเข้าใจ
เออ
แสดงความเข้าใจ
เข้าใจแล้วก็ไปโทษที่ระบบค่ะเนี่ยเออ
เอ อนี่การ์ตูนเผาหัวนะแล้วพูดถึงเรื่องนี้ฮะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมเพราะเมื่อวานนี้คุณหมอพรทิพย์มาออกรายการท็อปนิว
ค่ะ ค่ะ
เรานำเสนอไปแล้วว่าคุณหมอพรทิพย์เองเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลล่าสุด นะคุณหมอพรทิพย์ก็ได้รับรู้จากพลเมืองดีคนไทยที่เห็นการกระทำแบบนี้แล้วรับไม่ได้
อืม
ก็ไปสาวข้อมูลต่อแล้วก็ให้ข้อมูลคุณหมอพรทิพย์คุณหมอพรทิพย์ก็ยืนยันในรายการว่าเออ พอมาปฏิปต่อแล้วมันก็มีตัวละครนี้อยู่จริง
อืม
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งไปตีสนิทช่วงที่คุณหมอพรทิพย์อยู่ที่ลากูน โอ้พูดดีเลยสวยด้วยคุณหมอบอก ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไร บอกเนี่ยตรงนี้มีร้านอาหารคนไทยนะอยู่ตรงนี้ไปนะคุณหมอ
อืมแนะนำ
อร่อยแนะนำแล้วปรากฏในภายหลังนะ คือมีแหล่งข่าวบอกกับผมโดยตรงเลยว่าเนี่ยติดต่อกับแหล่งข้อมูลในไอซ์แลนด์ว่า คนที่ตีสนิทคุณหมอนะผู้หญิงคนนั้นนะ
ค่ะ
เป็นญาติกับผู้ที่ก่อเหตุ
อืมที่ไปไล่คุณหมอ
อันนี้เป็นนางนกต่อนะ
อืม
แล้วก็มีภาพนี้นี่คือภาพไม่ใช่ช่วงที่คุณหมอไปนะเป็นภาพเก่า
ค่ะ ค่ะ
นางนกต่อเนี่ยเคยถ่ายรูปคู่กับญาติคนขวามือสุดเนี่ยคือคนที่ก่อเหตุ
ค่ะ
นี่คือภาพที่เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน แล้วคนที่วงตรงกลางเนี่ยคือคนที่ไปตีสนิทกับคุณหมอ
อ๋อ
แล้วก็แนะนำให้คุณหมอไปที่ร้านของไอ้คนที่อยู่ขวามือนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วไอ้คนที่อยู่ขวามือก็ขับรถกลับมานะด่าไปด้วยแล้วก็กลับมาก่อเหตุ นี่คือข้อมูลล่าสุดแล้วทีนี้ที่ต้องตามต่อคืออะไร มีรายงานเพิ่มเติมว่าที่ไอซ์แลนด์เนี่ยกำลังจะมีการดำเนินการ ดำเนินการกับนางนกต่อด้วยทีนี้
เออไม่เฉพาะผู้ก่อเหตุค่ะ
เพราะ นะดูเหมือนว่าจะเป็นพนักงาน แล้วถ้าพนักงานเอาความลับลูกค้า ไม่ใช่แค่เอาความลับนะอันเนี้ย
อืม
ล่อลวงลูกค้า
เออใช้คำนี้ได้เลยนะ
ล่อลวงก่อนแล้วเขาบอกว่าจะไปเนี่ยแจ้งคนอื่นเพื่อให้มาก่อเหตุร้ายกับลูกค้าตัวเองอะ แบบนี้ มันจะเป็นกิจการที่ เฮ้ยคุณจะอยู่ต่อได้ยังไงถ้าคุณยังเลี้ยงคนแบบนี้อยู่อะ นี่คิดง่ายๆนะ คุณใหญ่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านผม นะผมบอกว่านี่ไปพักโรงแรมนี่สิ
อืม
โดยที่ผมเตรียมการกับคนที่จะหวังร้ายกับคุณใหญ่ให้ไปก่อเหตุน่ะ เลวร้ายไหมถ้าแบบนี้เอาไว้ได้ไหม จะมีการไปดำเนินการในไอซ์แลนด์นะเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ต่อเรื่องของนางนกต่อ
ค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็สาบสูญไปแล้วตอนนี้ไม่มีการปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์
อืม
หลังจากที่ ทัวร์ลงอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
ในโลกออนไลน์เงียบแต่โลกความเป็นจริงไม่น่าเงียบแล้วค่ะเพราะว่าคนไทยที่นู่นก็ไม่ยอมนะมีการส่งเรื่องไปเยอะแยะเลยนะทั้งทางการของไอซ์แลนด์ด้วยค่ะ
อืม ครับ กรรมาธิการด้วย นะ